เอ้พี่น้อง แล้วแล้วห่อนาค ปาด
บ่ธรรมดาเพิ่น
เบิ่งให้เป็นนาคเด้อหมุนติ้วๆเลย เป็น นาคของแท้นี่ เบิ่งคักๆเบิ่งให้เป็นนาคต้องมีศิลปะ <laughs> เรียบร้อยโอ้ อ้าว หนึ่งทุ่มโดยประมาณ ไปหาซวยคิงไปเขานาคแม่ อี <laughs> มื้อนี้คืนนี้เขานาคเด้พี่น้องมื้ออื่นเข้าโบสถ์ อุปสมบทเป็น พระ บวชให้ยายมื้อนี้บวชจูงมื้ออื่นนี่บวชบวชพระ แนนวันญาพรกับเหลิมชัยนี่ อนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร ของอ้ายมันเป็นสาย ธรรมยุตบ่เพิ่นเอิ้น สายวัดป่าธรรมยุต บูชาผ้าไตรจีวรมา สามพันสามร้อย บาท อนุโมทนาบุญ อุทิศให้ญาติพี่น้อง ผู้ล่วงลับแล้วก็ให้แม่ ผู้ยังอยู่ให้เพิ่นได้อานิสงส์บุญบวช อ้ายวีเทื่อนี้นำเพราะว่าแม่บ่มีลูกชายบัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ผู้เฒ่าทีมนี้ทีมปั้นนาค
บ่แม่นมันเป็นน้ำตา
เด้ เพิ่นสิห่อบาตร
กูก็เว้าซื่อๆเด้
เด้เพิ่นซอยกันเฮ็ด
ได้อยู่บ่นาง
อันเพิ่นกำลังไปหามาอยู่จ้ะพ่อ
มันเป็นหยังสิบ่ได้เขามีขายอยู่
เข็มบ่ค่ะ เพิ่นมีอยู่เพิ่นมีอยู่ แต่ว่าเพิ่นกำลังไปเอามา อันในบาตรนี่เพิ่นเพิ่นใส่หยังจ้ะพ่อ
หึ
เพิ่นเอิ้นว่าอัฐบริขารแปดบ่เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อค่ะ
เออเออเออ
เนาะหนูเอิ้นถูกอยู่เนาะ
เออ
บัดนี้เราก็สิห่อบาตรเป็น
นอกเหนือ
ฮะ
ตรงถ้าตรงนี้อัน มีมีมีเครื่องรางของขลัง
โอ้
บ่ขลังแห้ง
บ่ขลังแรง
เออบ่ขลังแห้งเอามาใส่มันสิขลังแห้ง
เพิ่นเพิ่นสิสูตรให้เพิ่นสิยัดให้ไปบวช
แบบใดน้อ
มีบ่
มีพระในคอหนูนี่แหล้ว
เอออยากใส่ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอิ้นไทเรือนมาก่อน
อืมไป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 เว้ากันเอามาใส่
ค่ะ
กันได้
เครื่องรางของขลัง
โอ้ เหลิมเหลิม
คันในห้อยเราอย่ามาจากไขเด้ไขบ่ได้
ไปเอาเครื่องเหลิม
พอดีวะ
เออสั่นแล้วเอาบาดนี้
ใส่โอ้มันเข็มโคตรใหญ่ด้วย เอาไฟหลอดนี่มันบ่ติดติ คือบ่เปิด
ได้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 
ไฟหลอดนี่มันบ่ติดติคือบ่เปิด เหลิม
เอาบาดนี้เฮา
อีพ่อแล้วบอกว่าคันมีเครื่องรางของขลังเอามาใส่ อยู่หน้ารถเฮาแหม
แต่ไก่ แต่ไก่หน่อยแหล้วของขลัง
อยู่หน้ารถเฮาแหมไปเอามาใส่
ใส่ได้
มือ
อ๋อใส่ละ
มือบวชมา บวชมาฮอดวัดแล้ว
อ่ะ
เพิ่นสิไข
จ้า
เพิ่นสิไขแล้วผู้ใดก็จื้อเอาของใครของมัน
อ่ะ
เอาอีหยังใส่ก็ให้จื้อเอาแล้วก็ไปเอาของเจ้าของ
เอาของกันบ่ได้ติ เอาของกันบ่ได้ติค่ะ
ไหว
<laughs>
นาคนี่คันมอบแล้วต้องนอนอยู่วัด
ต้องนอนอยู่วัด
อืม
แต่ว่าให้กิน
เออ
คัน คันอดคันบ่กินข้าวแลงได้ก็บ่เป็นหยัง คัน คันว่าเคยกินข้าวแลงให้กินให้มันอิ่มจังไป
อ่าไปกินข้าวนั่นซะก่อนแล้วจั่งช่วยคิง
ไปชำระร่างกาย
เออตาข้องไปก็ได้ตาข้อง
เออ เอาพี่น้องมาถาเบิ่งบัดเพิ่นห่อ
แน่ บ่เคยก็ไปมันสิเคย เอาแต่งขันแต่งขันหา
<laughs> อ่า
แต่งขันหาไปแล้วก็ไป
ต้องมีผู้พาไปเด้
หาพาเพิ่นก็ไปว่าอย่านี่พานาคมามอ
เออ พานางมามอบ
พาเพิ่นกับเพิ่นกันเพิ่นก็ฮู้แล้วดอก
เออผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากันพี่น้อง
บัดนี้มาแล้วก็ตีฆ้องตีกลองมาลงป้องแป้งขึ้นก็น่าละมอบนาค
บัดนี้สิห่อไปค่ะพ่อ
บ่บ่ได้มีความหยังดอก
ห่อไปนี่ห่อไป
โตว่าเออโตไป
<laughs>
โตไป
เพิ่นคุยกันแฮงซื่อๆเด้อพี่น้อง
ยา
สรุปแล้วไผสิไป
เว้าหยังกับยายานี่คือผ้าผ้านาคมามอบเด้ออาจารย์เด้อปู่เด้อครูบาเด้อก็แล้วแต่เฮาสิสิไปบอกกับเพิ่น
อ่า
สั่งสอนเอา
เออ
เออบาดนี้บาดนี้เพิ่นการเออก็มามอบแล้วก็เออก็บ่เป็นหยังเขาก็รับ อันยากูเว้าง่ายๆคือแนวเว้ากันนี่ล่ะอย่าไปหาความมันยากเว้า
อ่า เอาไผไปก็ได้
ไปไปก็ได้ไปไปก็ได้
จ้า
บ่ยาก
ถือกันได้
เอาฮอดขั้นตอนแล้วบัดนี้
เอาเฮ้ยยิบนี่
เพราะไทยบ่คงดีเลย
ใส่บ่ใส่บ่นางใส่บ่
บ่ค่ะบ่ บ่ใส่ดอกพ่อห่อเลย
เออบ่ใส่เอาแต่ว่าห่อแล้วอย่าอย่าอย่ามาเปิดใส่
อือฮึ
บ่ได้เปิดเด้
ห่อเลยห่อเลยค่ะ ว่าสิห่อบาตรเป็นนาคเด้อบัดนี้
เออ
เอ้า
โอ้
ก็บ่พากันไปเฮ็ดพุ่นเดะนี่แจ้งเด้
เฮาหยิบนี่ไว้สักก่อนจังมัดแล้ว
<laughs> เห็นหุงบ่ล่ะพ่อ
เห็นอยู่
เห็นอยู่
แต่จนตามผู้บ่าวเพิ่น
เออ เออ <laughs>
ผู้เบากับผู้เบา
เอาซอยกันพี่น้องมาถาเบิ่งบัดยามเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเด้อค่ะ
หยังดอกผู้เบาเรื่อง ตั้งได้
นี่พี่น้อง
ทีนี้นี่
ใกล้เสร็จแล้ว
ตั้งไหน ได้
เริ่มเป็นนาคแล้ว
ที่บอก เอ้า
เบิ่งให้มันเป็นนาคเด้อพี่น้อง
เฮ็ดบ่ดีบ่นั่น ได้แล้วบ่
นาคได้นี่นาคได้นี่
ได้แล้วบ่ บ่อยู่ เอาได้แล้วมา
เบิ่งห่อนาค ซอยกันสามสี่คน
หนักหนักคือห้อยไหมวะ โอ้ยขาดครับ พี่
<laughs>
ผูกเลยผูกกับตัวนี้
เอา ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คือกับตัวนี้บ่
อืม
อ้าว
แต่ว่าผู้เขาเจ้าเฮ็ดถึงเขาจะเฮ็ดงามงามเด้
อ่า
อ้ายงามดีเนาะ
เฮาว่านาคก็ว่านาคโลดแม่นบ่พ่อ
หน่วย
เอกตัว
เออ
ไปว่าจังหลายอย่าง
อย่าไปว่างูดินเด้
<laughs> นี่ล่ะ
หนัก
เอา
ก็ว่างามก็คืองาม
เออ งามแต่ละคนบ่คือกันเนาะพ่อเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง
เขาว่า
ร่วมด้วยช่วยกัน เพิ่นเอิ้นว่าห่อนาคห่อบาตร
มักคือกันกับเมียคือกันเพราะว่าเมียผู้เดียวกัน
มื้ออื่นก็สิได้เข้าโบสถ์บวชเป็นพระ กันแล้วพี่น้อง เอาอนุโมทนาบุญเด้อ สาธุ เอ้พี่น้อง แล้วแล้ว
กัน
ห่อนาค ปาด
เฮ็ดหยัง บ่ธรรมดาเพิ่น
เบิ่งให้เป็นนาคเด้อ หมุนติ้วๆเลย
โอ้ยนี่แหละของแท้
เพิ่น นาคของแท้นี่
คันบิงบ่เป็นบ่เป็นนาค
เบิ่งคักๆอืม เบิ่งให้เป็นนาคต้องมีศิลปะ <laughs> เรียบร้อย โอ้